เลยอ่ะมาข้อสอง
บอกว่าอะไรอ่ะอ๋ออยากจะแปะตัวหนังสือ
ข้อสอง อยากจะแปะตัวหนังสือไปบนชิ้นงานทรงกรวย
ทรงกรวยโอเค
ครับ ต้องมีรอเรือด้วยนะ
ครับครับอย่าพลาดเชียว
เออ ไปจัดไป
โอเคครับก็ทรงกรวยนะครับพี่ยกตัวอย่างเลยเราต้องมีแน่นอนมันมี product ที่เป็นอย่างเช่นจุกคอกอะไรเงี้ยก็เป็นทรงกรวยเหมือนกันใช่ไหมพี่คือบางทีเราอาจจะอยากให้ตัวอักษรใช่ไหมครับทีเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราให้
ครับ
decal นะครับปกติแบบที่เราให้นะครับก็คือเนี่ยเรากดสเก็ตนะครับแล้วก็เออเรากดเรากดที่คำสั่ง wrap นะครับกดที่ plane ที่เราต้องการใช่ไหมครับพี่เราใส่ sketch text อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง line นะครับก็คือคำสั่งเส้นลากเป็นเส้นตรงไว้นะครับโอเคเป็น reference เนาะแล้วก็กด for construction เมื่อเป็นเส้นปะไม่ได้เอามาคิดนะครับจากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง text นะครับที่เป็นตัวอักษรคลิกที่เส้นครับพิมพ์พิมพ์อะไรดีพี่
มาตั้งแต่เลยครับผม
<laughs> แล้วแต่งั้น อี ที ซี แล้วแต่ อี ที ซี
คืออะไรอ่ะ
ก็ อี ที ซี ไงพี่แปลว่าแล้วแต่
เหรอ
ใช่พี่ <laughs> โอเคอันนี้สังเกตครับวันนี้ option มันมีบางทีมันกลับหัวใช่ไหมครับเราสามารถกลับด้านได้นะนี่ครับ
อืม
มองไม่ค่อยเห็นมันเล็กตัวมันเล็กขยายตัวอักษรอันนี้ก็ถือว่าบอกมาเลยแล้วกันคือเราคลิกที่
ครับ
use document font นะครับมันสามารถปรับตัวอักษรได้โอเค
โอ้ ถ้ามีบอกไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ย
เอาเผื่อไว้พี่อาจจะมีคนไม่รู้ก็ได้โอเคครับเรากดติ๊กถูกนะครับเมื่อเราออกกด
ยอด
edit sketch อีกทีจะเข้าคำสั่ง wrap นะครับ wrap ทีนี้ก็ปกตินะครับก็จะมีสาม
ครับ แรปโยว่ะ แรปโย
โอ้ยมาทางมาทางนี้เลยพี่
อ่าเกือบร้องแล้วมึง
เกือบแล้ว อย่าอย่าเกินเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเคครับก็ถ้า wrap type ก็อย่างที่ทราบครับมี emboss มี deboss เนาะแล้วก็อีก type นึงก็จะเป็นอันใหม่ scribe นะครับแล้วก็
แปลว่าอะไร
scribe subscribe ไหมพี่
เราไม่รู้ไงแปลว่าอะไร
อ่ะ ไอตัวนี้โอ้ยพี่ถ้าแปลเป็นไทยมันน่าจะแปลยากกว่าจะทับศัพท์เลยพี่
เออ
scribe ก็คือ
เอาเอางี้เตรียมอันไหนมา
การอันไหนก็ได้พี่ในนี้แต่ว่าคืออันเนี้ยเราผมขอยกตัวอย่างเป็น
อ๋อ ยอดละเออ
emboss นะครับแล้วก็ว่า method เนี่ยคือด้วยความที่เป็นตรงเกลียวสร้างเราเข้าไปหาชิ้นงานแล้วก็ให้มันนูนออกมาอ่าประมาณนี้
emboss นี่หมายถึงอะไร ครับแล้วถ้า deboss อ่ะ
ก็กินเนื้อเข้าลงไปไงพี่เหมือนเราเจาะลงไปประมาณนี้
โอเค แล้วอันสุดท้ายอ่ะ
อันสุดท้ายมันจะเป็นเส้นขอบครับเวลาเรารับไปใช่ครับประมาณนี้
เออแบ่งผิวเฉยเออมึงก็บอกแค่นั้นแหละ
เอาก็พี่บอกให้แปลอ่ะ
<laughs> อ่ะโอเค
โอเคก็ทีนี้ wrap method นะครับผมมาใช้เป็น spline นะอันนี้เป็นของเวอร์ชันใหม่ๆ
ครับผม
เนาะแล้วเราก็มาเลือก surface
ไม่ไม่มั่นใจมันมาในสิบสิบเก้าสิบแปดผมไม่ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กดอันนี้มาเลยจำไม่ได้แล้ว
สิบเจ็ด เจ็ดเจ็ดสิบแปดมั้งพี่ แรงนี้ ใช่พี่
ก็ลองไปกดดูถ้าไม่มีก็คือมันมีในเวอร์ชันอื่น
ใช่ครับในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับก็คือ
ง่ายๆถ้าไม่มีถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดทำไง
ก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้เลยครับ
เออใช่ป่ะ
ถูกต้องประมาณนี้
เราสามารถเข้าไปหาท่านได้ไปอัปเกรดท่านได้เลย
ถูกต้องครับโอเคก็คลิกนะครับพี่ธรรมดาเลยเรากด
อ้าว สุด
wrap ธรรมดานะครับเนี่ยถ้าเรามองทางด้าน top นะครับพี่เนี่ย พี่ชาเห็นปะมันจะโค้ง
อืม
จะโค้งลงใช่ไหมพี่คือเราต้องการเขาต้องการให้มันตรง
เออ
แต่เวลาเรา wrap ธรรมดามันดันโค้งลงเป็นเป็นเหมือนทรงคว่ำอะพี่นึกออกไหมทีนี้ถ้าเราอยากได้ทรงตรงนะก็คือยกตัวอย่างครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปตัวนี้ไปเลยนะครับ
ครับ
เอาที่ตอนนี้เดิมเลยนะครับตัว plane นะครับแล้วเราก็ ทำ plane ขึ้นมาอีก plane หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนนะ plane ก็จะเป็น plane แนวนอนอย่างนี้นะครับเอามาทำอะไรเพื่อเราทำสร้างเส้นอ้างอิง
อืม
นะครับวิธีการสร้างเส้นอ้างอิงก็คือใช้คำสั่งครับ อันนี้นะครับเป็นคำสั่ง intersection curve นะครับ อ่า โอเค intersection อย่างที่ผมบอกคิดอะไรไม่ออกเรามาทาง intersection ได้เลยนะครับก็มาที่ตัวรันได้เลยนะครับเป็น intersection curve ถ้าจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนเรากดที่ดวงตาครับเดี๋ยวมันพาไปเอง เนาะพี่นะ
อ๋อยอด
โอเคเอาใหม่ เราจะเอา intersection นะครับ curve ปึ๊บผมบอกว่าผมจะคลิกที่ plane สามนะครับใช้ plane สามหน้าคลิกกับตัว face ชิ้นงานนะครับมันอ่าเห็นไหมพี่ออกมาแล้วเรียบร้อย
นี่มันก็จะทำ
นี่
ก็คือมันจะสร้างสเก็ตที่มันมันตัดกันอยู่นั่นแหละ
ใช่สเก็ตที่ตัดมันอยู่
ที่มันตัดเนื้องานตรงไหนมันก็อันที่เราเลือกสองอันมันก็จะสร้างสเก็ตให้เป็นรูปอะไรกันแล้วแต่ที่มันตัดกัน
ถูกครับ ใช่พี่อันนี้อันนี้จะต้องมีคนถามแน่ทำไมไม่ใช้ convert ถ้า convert จะลิงก์จากขอบข้างล่างพี่เพราะฉะนั้นมันจะไม่เจอที่ขอบ
ครับจัดไปครับ
ประมาณนั้นโอเคทีนี้เราสร้างเส้น reference เสร็จใช่ไหมครับถ้าผมเลือกตัวเนี้ย มันก็จะเจอเส้นขอบเป็นวงกลมเนาะ นี่นะครับโอเคจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ตัวนี้ครับ plane หนึ่งนะครับแล้วกดสเก็ต อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมพี่เรา convert เส้นครับ อ่ะ convert เส้นเพื่อที่ว่าเราจะทำเป็น reference
อืม
นะครับจากนั้นเหมือนเดิมครับอันนี้เป็นเส้นทึบเราไม่ใช้เราตั้งให้มันเป็นเส้น อาร์ อี ก็เปลี่ยนเป็นเส้นประนะครับ ก็อย่างอย่างเมื่อกี้นี้เลยครับลากเส้น center line มาตัดครึ่งนะครับ โอเคก็ใช้คำสั่ง trim ตัดทิ้งแค่ด้านบนทิ้งเราจะใช้ด้านล่าง นะครับเพื่อให้มัน curve เป็นตรงนี่ตอนแรกมันโค้งวนใช่ไหม
ครับผมจัดไปครับ
ประมาณนั้นจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง text ครับก็เหมือนเดิมครับพี่คลิกที่เส้นด้านล่างนะครับเส้น curve ล่าง
อืม
คำเดิมเมื่อกี้ อี ดี ซี ก็ได้ ถ้าร้องเพลงก็โดนลิขสิทธิ์แน่นอนเลยพี่
อืมไม่รู้จักเกิดไม่ทัน
<laughs> เฮ้ยพี่หนึ่งอี
จริง
ดี ซี อ่ะหนึ่ง อี ดี ซีอ่ะ
ไม่รู้จักรู้จักหนึ่งอิชิ
ปามพาม <laughs> จากพี่
เออรู้จักเองรู้จักว่าล่ะ เฮ้ยนะสุดยอดแล้ว
อุ้ยป่านนี้แกอายแกจามแล้วมั้ง
เฮ้ย ถ้าฟังเขาร้องเพลงนี่หนึ่งอีซีนี่ชิดซ้ายเลยนะ
ถูกต้องต้องหนึ่ง อี ซี แล้วอย่างเงี้ยเหมือนเดิมพี่อันนี้ขอเป็นสักอันนี้เอาอะไรดีเอาสามแปดแล้วกันเพื่ออักษรใหญ่ๆหน่อยนี่นะครับ
จริงๆเราเลือกเป็นมิลข้างบนก็ได้นะถ้าเรารู้สเกลงานเราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับก็คืออันนี้มันได้สองแบบมันจะเป็นแบบ unit หรือว่าแบบถ้า
เออ
point มันเป็นเหมือนฟอนต์ตัวเลขในฟอนต์ถ้า unit ก็รู้ว่ามันใหญ่เท่าไหร่
มันคุมขนาดไม่ได้ครับเพราะว่าส่วนมากเราบอกอยากได้ตัวหนังสือสิบห้ามิลเราก็ใส่ไปเอาเองเลยแล้วแต่
ใช่เนี่ยพี่นะสมมติเนี่ยสิบห้าเลยใหญ่ๆเลยสิบห้าปั๊บกดโอเค นี่ตัวอักษรใหญ่สิบห้ามิล
อ่าแล้วไงต่อ
จากนี้จากนั้นนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกเนาะ edit sketch ทำเหมือนเดิมเลยครับเข้าไปที่คำสั่ง
โอ้โหก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอันนี้
wrap นี่แหละเหมือนเดิมแล้วก็คลิกที่ตัวนี้ นะครับเราคลิกที่ sketch ห้านะครับ
เออเลอ
เอ่อเออ
รู้เรื่อง
คาม มันไม่มีทางหรอกพี่
นี่มึงซ้อมมายังเนี่ย
ตอบมันแล้ว ต้องได้ดิ
ไอ้เป๊กไอ้เป๊กมาแล้วด้วยเดี๋ยวไอ้เป๊กเป็นแซวมึง
ไอ้อะพี่เป๊กอะ
เออ
ก็คลิกที่เพนหนึ่งนี่แหละครับ ที่ตัว
วันนี้วันนี้พี่เบสนะครับพี่เบสพี่เป๊กนะครับพี่อ๋องนี่เพื่อนเราบอกมาแล้วทำได้แล้วบอกเลยนะ
มีคนแซวอ่ะ
มึงวืดแน่นอน
ไม่มี
อันเนี้ยเพื่อนพี่เขาบอกมาแล้วเกลียวท่อ อาร์ สอง เกลียวสิบเอ็ด เกลียววิดเวิร์ดหนึ่งหนึ่งนิ้วหกขุนเกลียวห้า ห้านี่คืออะไรห้าเกลียวนิ้วอย่างนี้เหรอ
ก็หาละพี่
เกลียวสิบเอ็ดคือสิบเอ็ดเกลียวนิ้ว เดี๋ยวผมไปลองดูข้อมูลให้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมา น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับวันนี้คงคงหาไม่ทันแน่แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะได้เรื่องยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีนึงนะครับ
ได้ ครับผม
เกลียวท่อ อาร์ สอง เกลียวสิบเอ็ด
โอเคเดี๋ยว
ตกลงได้ไหมเนี่ย
ได้ดิพี่ตอบมันแล้ว ใช้อันนี้นะครับเหมือนเดิม จากนั้นใช้คำสั่ง convert entity นี่ฟันนี้ แล้วก็ใช้ในตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็น for construction นะครับ
ยาวแน่นอนวันนี้
ไม่ยาวพี่ไม่มีทาง
ปูเสือรอได้เลยครับพี่น้อง
ด้านบนนะครับใช้คำสั่ง เอ เทค นะครับ
พี่เป๊กว่าไงพี่เป๊กมีคอมเมนต์ไหม
มีเขามีแน่นอนนั่นก่อน
อ๋อโอเคเพื่อนพี่ที่ถามมาบอกว่ามีถามในกลุ่มโอเคครับเดี๋ยวผมไปลองไปลองดูในกลุ่มอีกทีนึงเนาะจะได้จะได้ถามข้อมูลเพิ่มเติมในนั้นได้อีกนะครับ
นี่ นี่ได้แล้ว
วันนี้พี่โต้ด้วยนะครับพี่โต้เพิ่งเข้ามาดูนะครับอ่ะปึ๊บได้แล้วแล้วต่างไงหน่อยดูดิ
นี่ได้แล้ว นี่ไงพี่มันเป็นเส้นตรงอ่ะเดี๋ยวผมซ่อนกัน
ขอชมหน่อย อ๋อคืออยากจะให้มันตรงไม่ให้มันโค้ง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเดี๋ยวขอซ่อนกันนะครับนี่เดี๋ยวเน้นๆเนี่ยจะตรงกับเส้นพอดีเมื่อกี้เป็น curve ลงนี้ใช่ไหมพี่อันนี้เป็นเส้นตรงประมาณนี้
อ๋อซับซ้อนซ่อนเงื่อนแท้อันนี้ทริปนี้ก็ใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเนี่ย
ถูก มันคงมีคนถามเข้ามาจริงๆพี่เนี้ย
สุดยอดเลยคิดได้ไงเนี่ย
เราก็เราก็แต่แต่ว่าเราก็ยังอุตส่าห์ไปทำมันได้
อ๋อบอกพี่ใจเย็นจะกดดันน้องไม่กดดันน้องมันกดดันตัวมันเองกูไม่เกี่ยวเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองหมุนให้เพื่อนๆดูนิดนึงจะได้เห็นชัด
โอเค ได้ครับก็
ๆนี่
นี่ประมาณนี้คือถ้าเราเทียบกับอันเมื่อกี้มันจะโค้งขึ้นอย่างเงี้ย
นะครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่เอาเมาส์เอาเมาส์ space เมาส์มาแต่ไม่ไอเอาเมาส์ แคท แคทเมาส์มาแต่ไม่เอา space เมาส์มาเล่น
อืม
มันไม่เอามามีป่ะ
มีแต่เอานี้มาก่อน
เฮ้ยมาโชว์หน่อยดิต้องโชว์หน่อยอย่างเงี้ย
เราต้องโชว์ของเลยเหรอพี่
เออ
ทีละอย่างไหม
อ่ะโอเคได้แล้วหนึ่งคลิป
ค่อยๆเปิดทีละอย่าง
อ่ะหนึ่งข้อโคตรนานเลยข้อเนี้ยไปข้อข้อต่อ